สวัสดีผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ตอนนี้เปรมชัยก็กำลังทำการลงชั้นที่2นะครับ จะเริ่มขุดลงชั้นที่2นี่ก็เป็นการเปิดนะครับ เปิดดินที่จะ ลงชั้นที่2นะครับ ก็การลงชั้นที่2นะครับ ผมไม่รู้ว่าสูตรคนอื่นเป็นยังไง แต่ถ้าเป็นสูตรเปรมชัยก็คือเริ่มจากมุมทางขึ้นนะครับ มุมทางขึ้นเนี่ย มันจะเป็นมุมจบของเราอีกฝั่งด้วยนะครับ จึงเปรมชัยจึงต้องเริ่มมุมนี้นะครับ ก็นี่เลยครับจ้วงลงไปเลย ให้มันได้ระดับความลึกที่เราต้องการไว้ก่อนนะครับ เอาใกล้เคียงไว้ก่อน นี่เราก็จ้วงให้ไกลแนว slope ไว้ก่อนนะครับ จ้วงให้มันลึก แล้วทีนี้เราค่อยไล่เกานะฮะ นี่ดินค่อนข้างจะเหนียวนะครับ เป็นดินเหนียว ไม่แน่ใจว่าจะน้ำออกหรือเปล่านะ นี่ ก็นี่เป็น berm เรานะครับ เป็น berm ซึ่งมันจะมองยากหน่อยวันนี้เพราะว่ามันไม่มีแสงแดดครับ เมื่อแสงมันน้อยแล้วก็ ในกล้องมันเลยดูมืดๆแล้วก็ดูไม่รู้นะครับ ดูไม่ออก เราก็ค่อยๆเกาเลยนะครับ แล้วทีนี้พอเจาะเสร็จเกาเสร็จให้มันเป็นแนวนะครับ เราจะไปไล่แทง slope ทีหลังนะครับ เหมือนเดิมครับเช่นเคย เราจะตัดชั้นลงไปแล้วก็เราค่อยไปแทง slope นะครับ มันจะได้สวยนะ เป็นรอยฟัน ดินค่อนข้างจะนุ่มนะครับ แต่ว่าก็ มันจะออกเหนียวๆ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นทรายหรือเปล่า แต่มีความรู้สึกว่าจะเป็นทรายนะครับ ซึ่งถ้าเป็นทรายนี่เราก็ไม่สามารถขุดลึกได้นะครับ แต่ความต้องการของเราคืออยากให้มันลึกนะครับสระลูกนี้ ลึกเพื่อเอาดินนะ ไม่ได้ลึกเพื่อที่จะ เก็บน้ำหรืออะไร แต่อยากได้ดินนะครับ เพราะว่าที่ที่เราจะถมนี่ ถมในแปลงนี่มันเป็นพื้นที่6ไร่ 6 ถึง 7 ไร่ ถ้าขุดได้ดินน้อยเนี่ยมันจะไม่พอถมนะฮะ เพราะถ้าพอไม่พอถมปุ๊บเรา ไม่มีดินมาใส่ครับ ถ้าจะไปซื้อเขาเนี่ยผมว่าน่าจะแพงพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเค้นเอาในสระนี้ให้ได้นะ โอ้ย เสียอย่างเดียวมันไม่มีแดดนะมันมองไม่ออก โอเคครับผมสำหรับการเปิดมุมที่จะลงชั้น2นะครับ ขอ หยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวความจำโทรศัพท์เต็ม เพราะว่าช่วงนี้ถ่ายคลิปบ่อยเหลือเกิน เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตตอนทำมุมอีกทีแล้วกันนะครับ โอเคครับผม